สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ก็กลับมาพบกับป้าม๊อก ในช่องป้าม๊อก Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ป้าม๊อกจะพาเพื่อนๆมาใส่ปุ๋ยบอนสีนะคะ พร้อมกับบำรุงให้เขากอใหญ่กอสวยลำต้นแข็งแรงนะคะ และที่สำคัญนะคะทำให้หัวของบอนสีนี้ใหญ่นะคะ แล้วก็จะแตกกอแตกพุ่มได้ดีเลยล่ะค่ะ ค่ะสูตรนี้นะคะ ใช้ได้ทั้งไม้ดอกไม้ประดับและไม้มงคลค่ะ เงินไหลมาค่ะกำลังแตกพุ่มสวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และวิธีทำกันเลยนะคะ ค่ะอุปกรณ์ของป้าม๊อกนะคะ ก็จะมีน้ำซาวข้าวนะคะ ในน้ำซาวข้าวนี้ก็มีวิตามินมากมายนะคะ ที่เป็นสารอาหาร แก่พวกพืชพวกบอนสีของเราได้นะคะ ก็มีนี่ค่ะผงชูรสนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยบำรุงรากนะคะบำรุงลำต้นบำรุงใบแล้วก็ขยายรากได้ดีนะคะ ต่อมานี่ค่ะ ขี้แพะนะคะ ขี้แพะตัวนี้เป็นขี้แพะแห้งนะคะ ผสมกับแกลบนะคะ ตัวนี้ก็จะบำรุงดินได้ดีนะคะทำให้บอนสีของเรานะคะ หัวใหญ่หัวโตนะคะ พุ่มใหญ่พุ่มสวยนะคะ พร้อมกับบำรุงลำต้นให้แข็งแรงนะคะลำต้นเขาก็จะ ชันขึ้นนะคะ แต่ก็ดีค่ะ ตัวนี้ก็ใช้ได้กับ ไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็ไม้มงคลนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ค่ะป้าม๊อกก็จะใช้ผงชูรสนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ กับน้ำซาวข้าวค่ะ เสร็จแล้วก็คนให้ชูรสละลายนะคะ ค่ะเพื่อนๆถึงนั้นนะคะป้าม๊อกก็จะเอาเนี่ยค่ะ ปุ๋ยขี้แพะของเรานะคะ ใส่ลงไป ที่ต้นบอนสีเลยนะคะ ค่ะ ประมาณสองช้อนนะคะ โรยลงไปเลยค่ะ ค่ะใส่ประมาณสองช้อนนะคะ ต่อมาก็ต้นนี้เลยค่ะกวน อิมนะคะใส่ลงไปเลยค่ะโรยให้รอบนะคะ กวนอูค่ะ ใส่รอบเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ อาทิตย์ละครั้งนะคะ ทำอาทิตย์ละครั้งนะคะ เงินไหลมาค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ กรุงไกเซอร์นะคะ ป้าม๊อกปลูกไว้กับดินนะคะ อันนี้ก็ใส่ได้นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ รอบๆนะคะ ฮกหลงค่ะ ใบกำลังสีสวยนะคะ ใส่รอบเลยค่ะ สีกำลังสวยค่ะ ค่ะ เพื่อนๆพอเราใส่ปุ๋ยขี้แพะไปแล้วนะคะ เราก็จะรดน้ำนะคะ ที่เรา เอาน้ำซาวข้าวผสมกับชูรสไว้นะคะ นี่ค่ะ เอาลงไปเลยนะคะ สูตรนี้นะคะเพื่อนๆ เพียงข้ามคืนนะคะ บอนสีของเพื่อนๆก็จะสวยงามนะคะ ก้านแข็งแรงค่ะ ไหลมานะคะ เจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะ ลดไปเลยค่ะ นะคะ หัวเขาจะโตเร็วมากมากเลยนะคะ เพราะว่าป้าหมอปลูกเขาไว้กับดินนะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็สูตรนี้ก็จะช่วยเร่งหัวเขาได้ดีเลยล่ะค่ะ หัวใหญ่หัวโตนะคะ กอเขาก็ใหญ่ๆนะคะ พุ่มเขาก็จะสวยแข็งแรงเลยล่ะค่ะ ใบเขาออกมาใหม่นะคะ กระดูกสีสดใสเลยค่ะ สีเด่นชัดสีสดเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆสูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ ทำง่ายๆค่ะ ถ้าใครไม่มีขี้แพะนะคะ จะเอา ขี้หมูหรือว่าปุ๋ยคอกของเราก็ได้นะคะ ค่ะ คลิปนี้ป้าม๊อกก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องป้าม๊อก Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ